เช้า วันที่สอง เรียกว่าวันที่สอง เพราะวันแรกเรา ออกเมื่อวานตอน หกโมงครึ่งมาถึงสี่ทุ่มครึ่งก็เลย มาพัก ที่นี่ครับใบทองธารารีสอร์ท เรากำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันทริปนี้ไปวันเดียวแต่ไปไกลซะด้วย เดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทาง เข้ามาใกล้ๆจะเป็นถนนเลนเดียว ตอนที่จะเข้า อุทยานน้ำหนาว แล้วเราน่าจะใกล้ สะพานห้วยตอง เดี๋ยวเราจะแวะ ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวไปถึงเจอกันที่สะพานห้วยตองดีกว่า เอาครับตอนนี้ เรามาถึง จุดชมวิวสะพานห้วยตอง กันแล้ว นี่หน้าตาของคนอดกินไก่ นี่ นี่ก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ก็จะต้องมีคนมาจอด ถ่ายรูปตรงนี้จะเห็นนี่ ตอม่อสะพานนี่มันสูงมาก สวยมากนี่ทางขึ้น อุทยานแห่งชาติ น้ำหนาว ใกล้ละใกล้ละถ้าถึงตรงนี้ถือว่าใกล้ละ ตอนนี้ครับ จะเที่ยงแล้วเพิ่งจะมาถึง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมาถึงแล้ว นี่รถเราบรรยากาศตอนนี้ แดดร้อนมาก ไป เข้าไปที่ทำการอุทยานกัน นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะขับเข้ามาในส่วนของจุดกางเต็นท์ เรา ผ่านตรง
สวยเนาะ
ที่จ่ายตังค์ มาแล้วนี่ก็คือที่ทำการอุทยานแห่งชาติ น่าจะเป็นเขตเข้าบ้านพักหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่าติดต่อที่พักน่าจะเป็น จุดที่ ต้องมาถ่าย เอ้ยต้องมาติดต่อก่อนที่จะเข้าพัก บ้านพักน่าจะบ้านพัก เส้นทางตอนนี้ก็สวยงามอยู่เนี่ย มี ป่าไผ่อยู่ รอบทางนี่ครับเราถึงอ้าวนั่นมี ซากุระเห็นไหมทุกคน
คิดหนึ่ง
เอ้ยยังมีเหลืออยู่
คิดหนึ่ง ต้องมาติดต่อตรงนี้
ต้นดอกพญาเสือโคร่งนะนี่ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนี่ ต้น พญาเสือโคร่งยังบานอยู่โอ้โห เรายังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่นี่ อยู่ต้นหนึ่ง นี่เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ด ตอนนี้ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่ สวยงามสวยงาม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็นี่จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ที่เห็นไกลๆนั่นก็ร้านอาหาร ตรงโน้น ยี่สิบเจ็ดองศาครับตอนนี้ ตอนกลางคืนน่าจะเย็นลง อากาศน่าจะเย็นอยู่ นี่ครับจุดกางเต็นท์ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตอนนี้เที่ยง คนยังไม่เยอะนะเท่าที่มองสังเกตอยู่ เดี๋ยวเราขับรถลงไปหาที่ กางกันตรงนี้เรามาแลก แผ่นรองนอน แล้วยี่สิบบาท นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่คือลานจอดรถที่เราต้องมาติดต่อที่พัก กางเต็นท์ตรงนี้ก่อนนะ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งจุด ที่
อืม
ขวามือ
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ กลางที่มันก็ work
ใกล้ห้องน้ำนะ
ใช่แล้วดูมีด้วยตรงนี้
เราเอาตรงไหนดีอ่ะ
นี่จริงๆตรงที่เขาเอารถจอดนี่กลางได้อีกเต็นท์นะเนี่ย
ใกล้ทางช้างออกระวัง เนี่ยตรงนี้ได้ไหม
นี่ก็คือ ก็มีตรงนี้
ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยตรงเขียวๆแต่ทางแม่งมันลาดแล้วมันทางมันไม่เสมออะเอา เออเอาใกล้ๆห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำ
เออ เฮ้ยลมเย็นดีแท้
ซ้ายมือ
มันไม่มีเรียบๆเลยเนาะมันจะแบบ เป็นเนินสูงๆเลยวะ
เขาบอกให้อยู่ใกล้ๆกันไว้หน่อย
เออ
ตรงนี้ก็ยังเป็นเอียงๆอยู่นะ
อืม
เราวนรอบนึงก่อนแล้วกันนะ หมดแล้วมั้งแค่นี้แล้วมั้ง น่าจะหนึ่งรอบ ที่ตรงนี้ก็ดู work อยู่ดิ ร่มนี่ เออที่ที่มอเตอร์ไซค์ที่มากลางก็ดูโอเคอยู่นะ ทางมันจะลาดๆนะ กลางแบบเต็มพื้นที่เลย เฮ้ยมีเพื่อนโว้ยเฮ้ย
อืม
เดียวกันด้วย ออกหน้าประตูเหมือนกันด้วย
เต็นท์ทหารด้วยอะเขาเช่าเต็นท์อ่ะ เพราะว่านี่ไงห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ดูแล้วจุดแรกเหมือนจะ work กว่าวะ เท่าที่ดูนะ คุณว่าไง ความรู้สึกนะ ว่าจุดแรกดูจะโอเคกว่า
โล่งๆกว่านะ
ตรงนี้ดูค่อนข้างจะทางลาดๆนะ
อืม
เนี่ยตรงกลางนี่ก็ดีมีคนอยู่หมายถึงว่าถ้าถ้าเอาอะนะ แต่ตรงแรกจุดแรกเลยอ่ะที่
สองสามเต็นท์อยู่
นั่นน่ะเต็นท์รถกระบะเขียวนั่นน่ะเอ๊ะตรงนี้ไปได้อีกปะ ลองไปดูไหม
อืม
เอ๊ะมันได้เปล่าไม่รู้อ่ะ ลองไปดูไหมแต่ว่าไม่ได้แล้วมั้ง
มันเขียนว่าที่กางเต็นท์นั่นไงเห็นว่าเลี้ยวขวา
กลางเต็นท์ ไกลไปเปล่าวะ
ใช่ใกล้ห้องน้ำ นี่ดูเกี่ยวใช่
แต่ไม่ได้ลงไป
ขึ้น
คนดูไม่ค่อยมี
ข้างบนไม่ใช่แล้ว บนเป็นค่ายเยาวชน
อืม
ข้างหน้าหน่อย
นี้จะนี่แหละ ไกลเวลา คนมา ว่ามันก็ นอกมันก็เลย ส่วนตัวเองว่า
ใกล้ห้องน้ำ
จะ เขาบอกไกลนะ เพราะว่าแรกรถกระบะ แถวหลังเขาอะ
ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ แต่ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ
กับกับจุดจุดขวาตรงนี้ตรงกลางถ้าถ้าตรงนั้นมันดูแล้วแบบ ไปใกล้ แล้วก็นี่ครับตอนนี้เวลาบ่ายสองโมง หลังจากที่ ปั๊มเต็นท์อยู่นาน ก็ สามารถ กางได้แล้วตอนนี้จบแล้ว ตอนนี้ เชฟกำลังจะทำอาหารทำอะไรครับเชฟ
มาม่า
อามาเพราะว่าวันนี้
มาม่าหมูสับรับรอง
ส้มตำไก่ย่างวิเชียรบุรี <laughs> ไม่ได้ซื้อเฟล
ดีแล้วไม่เปลืองตังค์
<laughs> นี่ที่นี่ดีนะรถจอดได้นี่ วันนี้มีเต็นท์ อยู่ใกล้ๆเรา ไม่เยอะนะคนไม่เยอะเลย นี่กันนี้ก็มาอีกหนึ่ง แล้วก็ลานไกลๆที่เห็นนู้น ก็ มีคนไม่เยอะนะ ส่วนตรงเห็นไกลๆนู่น ดอกพญาเสือโคร่งยังมีอยู่ข้างหน้านี่แล้วก็เสียงนกเสียงอะไรโอ้โหธรรมชาติดีเนี่ย ที่บริการน้ำฟรีแล้วก็มีที่ล้างจานอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นู่นแล้วก็หลังนี้มี ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวมารอดูกันว่าคืนนี้มันจะ หนาวสักกี่องศา น้ำเดือดแล้วเชฟ
รีบไว้หน่อย นี่แล้วกัน
ทำอะไรครับเชฟ
มาม่าหมูสับรับรองอร่อย
บ่ายสองโมงครึ่งรอกินมาม่าหมูสับของเชฟ
ถ่ายรูปไปก่อน
นี่เรียกว่าอะไรครับเชฟ
มาม่าหมูสับต้มยำ
หมูสับต้มยำใส่ไข่โอ้ มันมันต้มยำกุ้งนะ
ต้มยำหมูสับไงแล้วก็จะกินหมูสับ
ก็เราซื้อแต่หมูสับมา เพราะเราอดกินไก่ไง เราก็เลยต้องมากินมาม่าแทนไก่ย่างส้มตำเราไม่ได้กิน แต่ก็ดีเหมือนกันเบื่อ เชฟถ่ายรูปใหญ่ นี่ เราจะเดินไปที่ทำการ อุทยานไปร้านสวัสดิการซื้อน้ำแข็งเพิ่ม นี่ห้องน้ำอยู่นี่เต็นท์เรา นู่นอยู่นู่น ไม่ไกลไม่ไกล ตอนนี้ก็มี
ก็ล้าง
นักท่องเที่ยวมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ก็ล้างกันตึงเลยละคน
ไม่มีลมอ่ะ
เรามีล้างแบบ
มันไม่มีลมอ่ะไม่จำเป็น เดี๋ยวเราเจอกันที่นั่น มาดูกันครับว่าพรุ่งนี้ จะต่ำสุดเท่าไหร่ เย็นนิดๆตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสี่ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวยังมีแดดอยู่นะ อากาศเริ่ม เย็น ขึ้นนะ น่าจะยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าตอนเช้าจะหนาวถึงสิบหกองศาลองมาดูดิ แต่ว่าอุทยานบอกว่าเมื่อวานนี้ หนาว ต่ำสุดก็คือสิบเอ็ดองศา จะดูได้ว่าพรุ่งนี้เช้ามันจะหนาวกว่าไหม ลานกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่งตรงนี้ นี่คนก็เริ่มมานักท่องเที่ยวเริ่มมากางนี่ ต้น ดอกพญาเสือโคร่งนี้เริ่มร่วงหมดแล้ว ยังพอมีนิดหน่อย
สวยนะ
ยังพอมียังพอมีให้เห็น มีต้นเดียวตรงนี้ กับต้นตรงที่ทำการอุทยาน นี่ก็มีห้องน้ำที่ล้างจาน จุดหนึ่ง อันนี้เขาเรียกลานกางเต็นท์ลานลานสน แต่นู่นลานใหญ่นู่นคนเยอะ นี้จะไปที่กางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง แล้วก็มีบ้านพักอุทยาน โซนนี้ อ๋อลานนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็มีคนนิดหน่อย นี่มีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งตรงนู้น นี่ก็มีคนมากางไม่ได้เยอะมาก ลานนี้ ก็ จะค่อนข้าง เรียบนะ พื้น ก็มีครับห้องน้ำอยู่นู่น หนึ่ง ก็นี่ห้องน้ำหนึ่ง ไป คนไม่ได้ ไม่ได้เยอะเหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่ นะไปเรากลับดีกว่าเหนื่อยนะ
สินใจฝืนส่งทอมเกียร์ลงสนามเป็นตัวจริงครับ ฝั่งของหนองบัวพิชญ เอฟ ซี เองก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพตัวผู้เล่นนะครับวันนี้ค่อนข้างจะพร้อม
นี่ ตอนนี้เวลาเดี๋ยวกี่โมงแล้ว ทุ่มสี่นาที บรรยากาศก็ ไม่ค่อยมีเต็นท์ มากาง เท่าไหร่นะวันนี้คนน้อย เงียบเลยก็มืดเลย แล้วก็นี่ครับอาหารเย็นของเราวันนี้มีแกงจืดไข่น้ำ กับกะเพรา เนื้อวากิว โอ้โห แล้วก็ตอนนี้ ทุ่มหนึ่งอากาศแตกต่างกับตอนกลางวันมาก เริ่มเย็นลงเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนกลางคืนจะหนาว สักกี่องศาได้ ตอนนี้เจ็ดโมง สามสิบแปด ตอนเช้าตื่นมาหกโมงไม่ได้ถ่ายมืดตื้อเลย อากาศ อุณหภูมิบอกสิบหก จริงๆน่าจะหนาวกว่านั้น หนาวมาก อันนี้แดดเริ่มออกแล้วครับ อันนี้ เชฟ เชฟทำอาหารแล้ว เช้านี้ทำอะไรครับเชฟ
มันฝรั่ง breakfast มันฝรั่ง breakfast
โอ้โห เต็นท์เรา น้ำค้าง ลงหนักอยู่เหมือนกัน นี่ เปียกเลย ก็ไม่เยอะมากนะ โอ้โห ยังมีควันออกปากอยู่นะนี่เละเดี๋ยวเละเละ เห็นปะ นี่ครับ มีควันออกปากอยู่นะ ทั้งที่แบบตอนนี้แดดออกนะ บรรยากาศวันนี้ก็ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะเสาร์อาทิตย์นี้ เดี๋ยว เรากินอาหารเช้าเสร็จ ก็ จะรีบกลับแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะถึงบ้านเย็น ตอนนี้แปดโมงยี่สิบแล้ว อาหารเช้าเสร็จแล้ว นี่คืออะไรครับเนี่ยเชฟ
Breakfast American breakfast เนี่ยเป็นไงเป็นไง
อืม อืม ตอนนี้นี่แดดออกเยอะแล้ว แต่ก็ยังเย็นๆอยู่นะ แต่ก็ค่อยๆอุ่นขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็ ล้างจานแล้วก็มูฟกลับบ้านละ
Moving move โอ้
เกือบสิบโมงละเพิ่งจะได้ออก เลทไปชั่วโมงหนึ่งที่คิดไว้ เรียบร้อยครับ เก็บของหมดแล้ว เอาอะไรมาขยงขยะแยกเก็บทิ้งให้หมด ยังมีคนอยู่บ้าง ตอนนี้ สิบโมงแดดแรงมากร้อนแล้ว จากเมื่อเช้านี้ หนาวจัดๆ แป๊บเดียว ร้อนเหมือนเดิม คนก็เริ่มทยอยกลับแล้ววันอาทิตย์ ที่นี่คนไม่ค่อยเยอะนะ
เงียบสงบ
อืม
เงียบสงบสงบ
อ่ะ ก็เดี๋ยวคงต้อง กลับบ้านก่อนละ
สองคน
เจอกันใหม่ ที่ ต่อไป อ่ะ รีบปิดคลิปหน่อย
ที่อชอ